ปูตินเมินยุโรปคว่ำบาตรส่งทีมรองเจรจายูเครนที่ตุรกี เดินหน้ารุกที่ซาโปริเซีย วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar เรื่องร้อนนะคะ ล่าสุดที่คนจับตามองก็คือการเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ตุรกี คืบหน้ายังไง การเจรจาในอิสตันบูลที่ตุรกีนั้นถือเป็นการพูดคุยสันติภาพโดยตรงระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นครั้งแรก ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีข่าวมากมาย ก็เป็นการคุยระหว่างสหรัฐกับรัสเซียสหรัฐกับยูเครน ก็คือคุย แยกวง แล้วก็ยุโรปคุยกับยูเครน ไม่ได้มีการคุยตรงกัน แต่ที่ตุรกีที่อิสตันบูลนี้เป็นการคุยตรง ซึ่งปูตินเป็นคนเสนอ ทางตุรกีก็ยินดี ทรัมป์ก็ยินดี ที่จริงในอดีตนั้นการเจรจาหยุดยิงอะเริ่มขึ้นในสัปดาห์แรกหลังความขัดแย้งตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่แรกเนี่ยเคียฟตกลงนะจะหยุดยิงแต่ตอนนั้น ปูตินก็เลยสั่งถอนกำลังทหารจากกรุงเคียฟ ตอนนั้นบุกไปถึงกรุงเคียฟแล้วนะคะ แต่เมื่ออังกฤษรับปากว่าจะหนุนยูเครนรบกับรัสเซีย สะกิดเซเลนสกี้เท่านั้นละสงครามก็เลยยืดเยื้อมากว่า สาม ปี โดยสหรัฐนาโต้หนุนหลังยูเครนรบรัสเซียตลอดมา ล่าสุดกำหนดการเจรจาเริ่มวันนี้ล่ะค่ะพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคม ทีมของรัสเซียประกอบด้วยคณะเจรจาที่รับผิดชอบในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นแหละ นำโดยวลาดิมีร์เมดินสกี้ ผู้ช่วยประธานาธิบดีปูติน และอดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรม คือเขามีสองตำแหน่งนะคะ ตอนนั้นเป็นผู้นำทีมไปเจรจา ทั้งปูติน ทั้งสเกลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศ และผู้ช่วยด้านนโยบายต่างประเทศของเครมลินอย่างยูริอุคาชอฟ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคนนี้จะเป็นหัวหน้าทีม ไม่ได้ไปไม่ปรากฏเป็นรายชื่อในคณะผู้แทน นั่นก็คือไม่ใช่ให้ทีมเอก เนื่องจากยูเครนมีท่าทีที่ไม่คิดจะมีสันติภาพอะไรมาก่อน เสนอหยุดยิง สามสิบ วันกับทรัมป์ยูเครนก็ไม่สนใจ เสนอหยุดยิง สาม วันฉลองวันแห่งชัยชนะสงครามโลกครั้งที่สอง ยูเครนก็ไม่สนใจ เรียกว่าโจมตีรัสเซียหลายพันครั้งตลอดมา สำหรับสหรัฐทรัมป์ส่งคณะเจรจา ทีมเดิมค่ะ ไปคุยนำโดยวิตคอฟและรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ สำหรับเซเลนสกี้และคณะของยูเครนเดินทางไปตุรกีแล้ว ที่แรกยึกยักรอว่าปูตินไปหรือเปล่า แต่ทรัมป์บีบให้ไปก็เลยไป จนถึงเวลานี้จุดยืนทั้งสองฝ่าย ทั้งรัสเซียและยูเครน เกี่ยวกับแนวทางยุติการสู้รบแตกต่างอย่างสิ้นเชิง รัสเซียต้องการยุติสงครามถาวร โดยการแก้ปัญหารากฐานหลายด้าน และยืนยันสิทธิในห้าภูมิภาคใหม่ที่ลงประชามติรวมกับรัสเซียแล้ว ในขณะที่ยูเครนต้องการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้น ขอแค่ สามสิบ วัน เพื่อเติมอาวุธและกำลังทหาร กลับไปรบรอบใหม่กับรัสเซียอีก และใครจะยอมคะ ทั้งยูเครนและรัสเซียไม่ได้ส่งสัญญาณถึงความตั้งใจจะประนีประนอมใดๆเลย คือไม่ลดความเรียกร้อง ทั้งนั้นที่เป็นรองนะคะ แต่เมื่อมีขาใหญ่แบ็คหลัง ก็เบ่งกล้ามกับรัสเซียไม่หยุด เซเลนสกี้ท้าทายและข่มขู่รัสเซีย ท้าทายปูตินทุกวัน เพราะมั่นใจว่านาโต้สหภาพยุโรปหนุนหลังเต็มที่ ปูตินก็เลยไม่ให้ค่าทั้งยุโรปและเซเลนสกี้เลย ปูตินถึงกับให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้ว่า ยุโรปล้มเหลว เรื่องเจรจาก็คุยไป แต่ภารกิจที่แนวหน้ารัสเซียยิ่งรุกหนัก หลังจากสิ้นสุดการสงบศึกสามวัน ปฏิบัติการทางทหารก็กลับมาดำเนินการอีกครั้งในเขต เอส วี โอ นั่นคือเขตแนวหน้าทั้งหมด เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา รายงานเริ่มมาจากทิศทางเมืองโปครอฟ การรุกคืบของหน่วยกองกำลังติดอาวุธของรัสเซียในบางพื้นที่ของแนวรบ เรียกว่ารัสเซียยังลุยไม่ยั้งนะคะ ทำให้ฝ่ายทหารของเคียฟหนักใจว่าหากไม่มีอะไรคืบหน้าในการสนับสนุนจากสหรัฐและยุโรป รัสเซียจะรุกปลดปล่อยซาโปริเซียได้แน่ เมื่อรัสเซียผลักดันกองกำลังของยูเครนถอยร่นเกือบหมดพื้นที่โดเนสแล้ว รายงานจาก Top Core หรือ The Reporter นะคะ รวมทั้ง Top War ด้วย บอกว่าคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา กองทัพรัสเซียโจมตีเป้าหมายยูเครนในหลายภูมิภาค ทำลายด้วยไฟหลายวิธี ใช้ทั้งทอส วัน เอ ระเบิดเทอร์โมบาริกนั่นแหละ แล้วก็ใช้กองทัพโดรนเกรันสองบุกตะลุย ขณะเดียวกันระบบเตือนภัยการโจมตีทางอากาศของยูเครนก็ยังทำดำเนินการนะคะ แต่ส่วนใหญ่สกัดไม่ได้ ก่อความเสียหายอย่างหนักเป็นไปตามเป้าหมายของกองกำลังรัสเซียในแต่ละภาคส่วน ตัวอย่างก็มีการใช้โดรนเจเรเนียมสองโจมตีเป้าหมายทางทหารในภูมิภาคซูมีและคาคอฟและคาเคียฟ สองจุดเนี่ยอยู่ใกล้ชายแดนรัสเซียมาก และมีรายงานยึดหมู่บ้านโบกาเทียในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา อันนี้ถือเป็น ความสำเร็จทางยุทธวิธีที่สำคัญสำหรับกองทัพรัสเซีย เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นสำหรับการปลดปล่อย โดเนสอย่างสมบูรณ์สำหรับกองทัพยูเครน หมู่บ้านโบกาเทียนี้เป็นป้อมปราการสุดท้ายที่สำคัญก่อนจะถึงภูมิภาคเดเนโปเปตรอฟซึ่งอยู่ติดกับซาโปริเซีย ตอนนี้รัสเซียก็บุกทางนั้นด้วย เหมือนตีโอบตีล้อมเพื่อจะมาบุกซาโปริเซีย ปิดจ็อบหรือเคลียร์ทางให้เรียบร้อย เนื่องจากที่ซาโปริเซียเนี่ยยังมีพื้นที่ซึ่งยูเครนครอบครองอยู่ ยึดบริเวณชายแดนได้ ก็สามารถเร่งปลดปล่อยซาโปริเซียได้ อาจจะต่อจากโดเนสได้เลย อีกไม่นานจะมีข่าวดีสำหรับ เอส วี โอ ของรัสเซีย แต่จะเป็นข่าวร้ายสำหรับเซเลนสกี้